ไปดีนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไว้นะ สวัสดีค่ะนะ มากินหมูกระทะนะครับ ติดตามคำขอ FC นะฮะ
น้ำซุปอะ
เดี๋ยวป้ามนเดี๋ยวจะจัดปัน
หวานค่ะน่ะ เอามาได้แหละ
ชอบสติ๊ก เอาพวกตะเกียบมา เนี่ย ป้ามนย่างปันเด็กๆ นะครับ เดี๋ยวเหลือเท่าไหร่เลมอนค่อยกินนะฮะ
กินไส้กรอกครับ
ไส้กรอก ไส้กรอก ไหนหน้าหวานให้หน้ารู้ เอามาหวานนั่งหลังมั่งค่ะ บัง ฮะ หวานให้หน้านั่งหลังมั่ง เนี่ยฮะ ลูก
เอาไส้กรอกละลายไว้เอง
มาบอกบ้านเขาเนาะ พิเศษเหรอ ก็มาย่างให้สุกๆ นะ เล็กๆ นะ
อันไหนแบบสุกไข่
นะ เดี๋ยวมีไส้กรอก แล้วก็จะมีเห็ดเข็มทองนะ เดี๋ยวน้องดุ้นเขาชอบกินนะครับ
แข็งแข็งกินได้
ก็ไม่รู้มัน
กินเสี้ยงก่อนนะ
ยังไม่สุกเลย
มันจืดอะ ของมันสิบเลยนี่
บ่าวปางด้วยนะฮะ แน่น้องสาวบ่าวปางด้วยเนาะ เดี๋ยวให้เด็กๆ กินก่อน แล้วก็พวกเราผู้ใหญ่นะ บ่าววันเราก็กับมนค่อยกิน
มากินกับเราอะ นะครับ
มีละอ่อนแหละ เดี๋ยวให้วันก่อน กินน้อยๆ ก่อน
ลูกพี่ไปกะก็มาคุ้งเยอะ
หัวมา ตีได้สักก่อนโย ไหน
ถ้ามาป้วมป้วมนี่ยังมานำก็ได้นะฮะ
เอ้ย มาพัก
กินนะ กินนะ นั่นแหละ สุกของมือเรื่องตรงไหนเนาะ กินหายละ พักไหนกินได้หรือน่ะ กินได้วะนะ เอามาใหม่ก็มาอีกสองชิ้นนะ คือกินนะคือ ก็ไปตำตาก่อนเลย
เอาก็เลยว่า
เชียน นี่ เล็กๆ พอเดียวเชียน ยกมือ
มันจะให้กินแบบมีจอนอ่ะ
เอาเชียนนะ
ไม่รู้ขึ้นละ
เชียนมีแต่ละ นี่ หมูก็ปอดๆ ก่อน
ผมก็จะเรื่องกะ
มันก็แล้วก็ไส้กรอก นะ อยากกิน อยากกินแบบนี้เลยนะ กินก็เลย
เด้อ
มันบ่เอบ่ฮือมา มา เอามาหวานให้ถึงไว้ให้กว่ามาเอาเลย เอามา อย่าไปนะ เอากินไปนะ จะมันก็จะหี่ย่างแล้วบ่มันไปชุบหลังหี่ขึ้นที่ไหนดังว่าหมอ
มากก็ย่างจ่อย
มันจังย่างจ่อย มันเปิดกินก็ละ
ไปกิน น้ำมันนั่นก็
มันเป่าให้กอกเงี้ยเรา เอา ก็ดีเราตั้งมือ เอาเรากับมันจะตั้งพงเลย
โอ้ เจ้า เจ้า เจ้าตั้งของเมา ให้เมาจำกันยิ่งว่ะ
กินได้มันชั่วนะ กินนะ กินนะ หมูกระทะนะครับ ที่ภูเขา
เจ้าที่เจ้าตั้งหนูหันมา
หลายคนลุกนะ
มอง
ไอ้กวางอย่าที่ในน้ำใหม่นะนั่นน่ะ
เอาก็โหจำไม่ได้ เออ นับพังอ่ะ เดี๋ยวไปจ้างอีกทำไม ฮัลโหล สายไฟมือเขา
เนี่ยนะค่ะ กูร้อนนะ หูมาเจ็บ อมใจ หูเขาเจ็บ
ถอดแค่ตีนหนังหรือแค่ตีนน่ะ
กินเลย ไส้กรอกนำนะเนี่ย ไส้กรอกให้เด็กๆ มันก็หยิบอะไรที่ หยิบอะไรที่เนี่ย ไส้กรอกก็มันมึนเอาแล้วเนี่ย
ไปหรอไม่ กินเสร็จแล้วให้ดมของเขา
ใช่ ใช่ หมูกระทะนะฮะ ไข่ไก่มาไก่เสาอะนะ
ไม่รู้
เอามาทางไข่ไง
ให้มันจ่อเขาหน่อย
มาทางไข่ไง
เลือกปลาจ่อกินนะ
ตกลงมันมีไผ่อะไรต่างๆ นั่นน่ะ
ท่วมมือ ท่วมมาตั้งตั้งออกนะเจ้า ถึงจ้านั้นออกนะ
เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นไข่ ใส่ไข่นิดนึงนะ ก็เหมือนหมูกระทะจริงๆ ครับพี่น้อง ก็เหมือนหมูกระทะเลยเนาะ น้ำจิ้มก็คือ มันก็ไม่ทำเอง ก็ผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยดีนะ ลูกก็เด็กๆ นะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น้ำแข็งอ่ะ
ก็แล้วล่ะ เมื่อไหร่ก็ กาละ
ก็ 5,000 เห็นหมุนก็ได้นะ ผมได้ก็หับไหลนั่นน่ะ ต่างเงินจอยไงในวันนั้น บางเงินเขาขาดเหลือ 5,000 นั่นก็เลยก็หับไหล
เออ นั่นน่ะ ท่านั้นก็ดีที่ก่อนแล้วนะ
เออ ว่าบ่ว่า 5,000 อ่ะ
ลูกกลุ่มเลยกาก็ว่า ให้มันเกิดดีๆ นะมึงอะ ใกล้กาลูกอะ
ก็ป้อจอยไหล เงินก็ช่วงนี้เขาก็มายินเฮ้เนี่ย มันติดโควิดได้เฮ็ดบ้านเฮ้
โอเค หลวงนั่นใส่
อันนี้
เออ เด็กๆ นะ ผักจะในชุกหมดแล้วนะ ถึงกินกินดีๆ แล้วนั่น กำข้าวยามันเสียงเปียบมันสูก็เตรียมแต่หน้าอีมาอันเฮาก็ลง
แม่บัวกินนี่นะ
แล้ว
โอ้ น้ำหนัก
ไอ้คำจุ
ว่าจังไหนแต่
กำตาเป็น
ก็กูสุกัดเฮก็อันก็มือละนี่นั่นน่ะ มือก็
ให้มือปันเขามือตั้งเนาะ สามารถรถก็ลำลำ
เห็นไหนก็
นั่งได้พวยพุ่นนะ
อร่อยไหม ลื่นคลาม
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
เอาก็อันลืมๆ ที่สุด
จะได้ละ อ่ะ ก็ว่าได้น้ำพินจางจ้าฮะ สูมผมมาใส่ผักในโยมมีหิมเมอนั่นนะ ไม่ได้วางเพิ่นน่ะ อ๋อ อย่างนี้ก็มี น้องหวานให้พ่อยเหอะ ไส้กรอก
นี่รู้มั่งในเอา เออ เห็นว่าจุ่มนะฮะ
เออ แล้วมันก็ได้กิน
หาของเจ็บอยู่ปุ่นเนี่ย
อยู่ยมมันอ่ะ เยี่ยวเหวาเลยนะ
ค่อยๆ กิน เอ๊ะ เรื่องนี้มันกลมกินอย่างนี้มันต้องไหมครับ ตอนเนี้ยไปโรงเรียนมา น้องมาเอารถมอเตอร์ไซค์ล้ม แต่ว่าคนไม่เป็นไรหรอก โชคดี แต่มอเตอร์ไซค์โชคร้าย
เหมือนเฮเวนบ่แล้วอะ
เฮเวนแล้วก็ป้อ ไส้กรอก อาจารย์มันมักหมูมักไส้กรอกมา ไอ้ก็ปล่อยไปเปิ้นพ่องก็รู้อ่ะ
เฮียมไว้เปิ้นพ่องแล้วเฮา นำเอาอ่ะ ใส่ผักนิดละ
แต่เฮ็ดในบ่ามันก็ซื้อมาถุงหนึ่งแล้ว เนี่ย คนไทยสั่งเลยว่าจะไหนให้เจ๊ไปก่อนเลย
กูไอ้อะคำโจ้
ผักจะไหนเดี๋ยวทางก่อนนะ กินไปลวด กินไปลวด
ไอ้กวางไหนมา จื้อไหน กะเทียนน่ะ ก็ป้อมมันยันทางน่ะ ไปถามเสียงไอ้
ขาดไปเสียงทางมันขาดนะ
ฮะ
มันจะเล่นขลัมเขาอ่ะ
มาย้วยอ่ะ
ใจตามปีตาน้องลื่นมันเดี๋ยวเฮียน้ำมันหนังไอ้ใจ
ตามไหนกว่า
เนี่ยผัก
ก็มาถอกไปได้ดี น้ำเป๊ปซี่ก็เฮ้ย
มันสุกก็สั่งมาเออ
ไอ้ปังเทน้ำนี่นะ ก้นลงบนก็หลบกินก็น่ะ
ผักมันน่ะ
หมายถึงว่าน้ำเป๊ปซี่อ่ะ มันเอาเฮไรกวักหัวน่ะ
โอ้ มันมาย้อนติ๊กๆ เลย
หังเขาก็มันมีกวัก มันมีแต่หมูกวักเขา
เอ้ย ตัวมาดักเปิ้นได้มาไถในป่าเลยนะ แต่น้ำนั้นมันพดวากๆ เหมือนเจิงอันเปิ้นวางเอ้
มันยังแน่ เจียวเจียวหน่อยนะ
ใส่กล่องต้องตัวมาเขาพี่น้อง ไม่งั้นไม่ทันการกันเนาะ ตามคำขอแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยเนาะ มันก็ซื้อมาเลี้ยงมากินกัน ใจคิดถึงน้องเมืองไทย แบบ
น้องสาว
สาวไทยลาวอยู่
ในทุก
ด้วยอ่ะ ป้า ตอนหันก็พาเอาบ้างว่าเป๊ปซี่กับด้วยใจ
เรียนมาแล้วยุ่ง
นั่น
เขาจะไหนนะสู้อยู่นะ
ไอ้ลาวเฮือง
ไอ้ลาวเฮืองเขายามพันดอย อ่ะ ดอยเม ยาวนะ ยาวนะ ยามพันดอย
ถามขึ้นนั่นนี่มา โคไข่ โคเขาว่าเป็นไงนะ
น้ำมันบ่เคยถามนั่นน่ะมา
หรือก็ใส่ ก็ใส่เที่ยงเนอะ
มา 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 กันฮะ
นี่แหละที่นี่ก็
เอาเลยค่ะ โอ้ มันไหนที่จัง
เฮ้ย นางเขาป้อว่ะ มาดูลูก ป้อลูก เอาทางไหม
นั่งขายกูด้วยลูก นั่งขายกูด้วย เออ นั่งนี่นะ
ป้อก็เล่นกา
ป้อเหรอ
ไอ้ใจไปป้อกินแทงเหอะ
น้ำหนาวก็สมกัน
มันก็วี่อะฮะ ดูดู ทั้งวี่ต้องกินเลย
มันไปสู้ครั้งแหละ
พวกเลยเกามันนี่แล้วเนี่ย จะไปด้านตกครึ่ง
ไอ้ 20 นาที
บางอ่ะ 10 ปลายก็กินแทง
15 นาทีนะ
ดีจานม้วนหากุ้งมันไม่มีนะคะพี่น้องเนาะ กินนะ ไม่เดินกินไหนที่ไหน ไม่กินไหนข้างหลัง เออ นั่นแหละ
เฮ้ย หมดกินน้ำหนาวเว้ย เว้ย มาได้กิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นภาษารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ลำหลวงคงไว้ไล่ทั้งมวล เนี่ย ร้องเพลงชาติได้ฮะ
ร้องเพลงชาติได้ พี่น้องมีบัตร
ร้องเพลงชาติได้ แต่ว่าพูดไม่ชัด ไล่ทั้งมวล เฮ้ย ยังมันคนละมือเนี่ย
ไม่ได้ทั้งมวล
ไล่ทั้งมวลเป็นอะไรอะ เป็นภาษารัฐไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ไทยข่มขี ฉลาดเหลือทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงชาติไทย ทวีมีชัยชโย ใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่กดไลค์ ถ้าไม่ใช่ก็กดหัวใจคะนะ เอาเลย สุดยอดนะเฮ้อ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บๆ นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เนี่ย น้ำจิ้มของแท้เลยนะพี่น้อง ไม่ใช่ที่โชว์ทำนะ แต่ว่ามาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปด้วยนะ มันยิ่งแซ่บนะครับ จริงๆ เขาใส่วาซาบิลงไปนะ โอ้โห ยิ่งนี่เลย
นั้นมันชอบเมียตีน
อันนี้มนก็ แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ยังไม่อิ่มกันนะครับ เดี๋ยวมนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เพราะว่ามนก็หิวนะ มนก็อยากจะกินด้วยอะตอนนี้ แต่ว่ามันยังไม่สุกอะนะครับเนาะ
เดี๋ยวมันตำยาตีนไว้ว่า อย่าไปนั้นวางไว้ไหนก็ได้
ในกะละมังหนุ่มเนี่ย
ผักกับ อันนี้มันสุกเมื่อกี้เนี่ยก็หัน
อีกขีโลเนี่ยมันขึ้นนะ
น้องมาก่อน ก่อนนั้นมันคือก็ อ่อนกันเฮ็ด อ่อนกันสร้าง เวลาอ่อนกันมีก็อ่อนกันกินน่ะ ก็รัดในซื่อๆ
มีนางงามก็อ่อนกันทำเนาะ
ไอ้ปางขายเกียงเนี่ยออกมาทีเดียว เดี๋ยวการขายลิ้น
การขาย
ก็อู้เลย
อันนั้นน่ะเป็นนางฟ้าเถื่อน อันนั้นเป็น
ปางมันเป็นคน
สาวดอย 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 สาวดอย
သမ်ႉမႃးပဵၼ်လုၵ်ႈလုင်းယုင်ႈဢေႈ။
ข้าเจ้าอยู่บนดอยสูง อยู่บนดอยตุง มากินหมูกระทะในป่า ข้าเจ้าเป็นเด็กดอย ไม่เคยกินหมูกระทะ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ บ่เคย ยังไม่เท่าใดก็จะมีแฟนแล้ว โอเค โอเคครับ มีแต่โม้ๆ อยู่นะฮะ ก็มนจะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับพี่น้องเนาะ แต่น้องดื้อเนี่ยยังไม่ตกครึ่งเลยนะ จะกินต่อนะ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เนี่ย พี่น้องกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันบ่พี่น้อง ดูสิ พี่น้องแม่ พี่น้องท้องแม่เดียวกัน พ่อเดียวกันนะฮะ
มันจริงมั้ง
แต่ว่าป่าน้อยบังเอิญมันอยู่ในป่าเยอะกว่าอยู่ที่บ้านนะฮะ
ไม่ใช่